เรื่องการบันทึกยอดยกมาของลูกหนี้ค่ะ รายการหลักซ้ายมือค่ะ เลือกระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ กดเลือก Set Balance Data ค่ะ จะขึ้นเป็นใบเพิ่มแก้ไขข้อมูล Invoice ค้างชำระยกมาค่ะ สาขา 00000 ค่ะ สำนักงานใหญ่ค่ะ ประเภทเอกสาร SI ค่ะ เล่มเอกสาร 0001 ค่ะ ขายเชื่อสินค้าค่ะ กดโอเคค่ะ กดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ เลขที่ 00001 ค่ะ เลขที่อ้างอิงค่ะ 99801 ค่ะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 4 ค่ะ เดือน 12 2557 ค่ะ ลงมาที่ชื่อแผนกค่ะ กดจุด Enter ค่ะ เลือกไม่ระบุค่ะ กด Enter ค่ะ ลงมาที่ชื่อลูกหนี้เจ้าหนี้ค่ะ กดจุด Enter ค่ะ เลือกร้านไม้ออปติกค่ะ กด Enter ค่ะ ลงมาที่ยอดเงินยกมาสุทธิค่ะ ใส่จำนวนเงิน 18,000 บาทค่ะ ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ Escape ออกค่ะ ก็จะได้รายการเพิ่มมา 1 รายการค่ะ เป็นอันว่าจบการบันทึกค่ะ ขอบคุณค่ะ